สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ อยากมองชัดสบายตา เลือกเลนส์ให้เหมาะกับค่าสายตา สบายตาสบายใจ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะครับอาวุโสโอเคนะครับผม พบกับเดี่ยวโซโลสุกเกษม ศูนย์แว่นตาแคทอายนครปฐมให้ความรู้เรื่องสายตาและการเลือกเลนส์ให้เหมาะกับค่าสายตาของเรานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องทำไมใส่เลนส์แล้วไม่สบายตา ใส่เลนส์แล้ว มองเห็นเพียงแค่กระจุกเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะเหลือบไปด้านข้าง ข้างซ้ายหรือข้างขวาได้นะครับ พอเหลือบไปปุ๊บไม่สบายตา เหลือบไปปุ๊บไม่สบายตานะครับ เกิดจากคุณภาพของเลนส์และความหนาบางของเลนส์นะครับ เราจะได้มารู้กันนะครับว่า เอ้ยทำไมฉันจะต้องใช้เลนส์ที่มันย่อบางพิเศษ หรือเลนส์ธรรมดาใช้ทั่วๆไปไม่ได้หรอครับ ใช้ได้ครับผมเลนส์ทั่วๆไปใช้ได้กับค่าสายตาที่ไม่สูงมากเกินไป ค่าสายตาแบบไหนที่ไม่สูงมากเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คนที่มีปัญหาสายตาสั้น ค่าสายตาที่ไม่สูงมากเกินไปก็คือ ลบไม่เกิน 300 ลบไม่เกิน 3.00 หรือลบ 300 ภาษาชาวบ้านนะครับ ลบไม่เกิน 300 คนพวกนี้ใช้เลนส์คุณภาพธรรมดาได้ คุณภาพธรรมดามาตรฐานทั่วๆไปก็คือเลนส์ 1.56 เลนส์ 1.56 นะครับ รองรับค่าสายตาได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามีค่าสายตาที่มันมากขึ้นลบ 400 ก็วิสัยทัศน์ก็เริ่มแคบลงในการมองความคมชัดนะครับ มองได้ไม่ทั่วแผ่นไม่ทั่วเลนส์นะครับ ถ้าค่าสายตาลบ 500 วิสัยทัศน์ในการมองภาพคมชัดก็จะยิ่งแคบลงมาอีกนะครับทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าเหลือบไปด้านข้าง ซ้ายหรือข้างขวาข้างใดข้างหนึ่ง มันมีภาพวูบวาบ ภาพมันบิดเบี้ยวนะครับ คนประเภทนี้ คนที่มีปัญหาสายตาสั้นเยอะๆ หรือบวกเยอะๆ หรือสายตายาวเยอะๆนะครับ ผมแนะนำให้เป็นเลนส์ aspheric เลนส์ aspheric ก็มีตั้งแต่ 1.6 ขึ้นไปนะครับ 1.6 1.61 1.67 1.74 ตามค่าสายตาที่มันเยอะตามไปด้วยนะครับ เพื่อให้ได้การมองเห็นที่เป็นธรรมชาติ ลานสายตามันจะกว้างขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเลนส์โค้งแบนพิเศษ มันเป็นเลนส์ที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อรองรับกับคนที่มีปัญหาค่าสายตาเยอะๆนะครับ บางคนค่าสายตาเยอะลบ600ไม่อยากใช้เลนส์ aspheric ถามว่าใช้ได้ไหม ใช้ได้ก็ไปใช้นะ ก็ไปใช้เลนส์ spheric ธรรมดานะครับ เพียงแต่ว่ามันมีข้อจำกัดครับผม มันมีข้อจำกัดตรงที่ว่า คุณจะต้องใช้กรอบที่มันเล็กลง เพื่อตัดภาพบิดเบือนด้านข้างออก แต่คนไหนที่มีค่าสายตาเอียงเยอะๆ เลนส์ aspheric รองรับได้ดีกว่าครับ มั่นใจได้เลยว่าคุณจะได้คุณภาพการมองเห็นที่คมชัด ไม่ปวดหัวนะครับ บางคนทนทนครับทน ทนใช้เลนส์ spheric ธรรมดานะครับ กับค่าสายตาเยอะๆ แล้วอยากจะได้กรอบที่มันใหญ่ด้วย โอ้โห คราวนี้แหละครับ แม่เจ้าไปกันใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้คือเลนส์ค่าสายตาลบ400นะครับ กับค่าสายตาลบ200 คนละครึ่งกันเลยนะครับ ดูนะครับ ความหนาบางผิดกันเลยนะครับ อันนี้คือเลนส์ลบ200 อันนี้คือเลนส์ลบ400 นอกจากความหนาบางผิดกันแล้ว ยังมีเรื่องของขนาดวัตถุที่ผิดด้วยนะครับ ดูนะครับว่าขนาดวัตถุด้านนี้จะเล็กลงกว่าด้านนี้นะครับจำไว้เสมอนะครับว่า คนที่มีปัญหาสายตาลบเยอะๆ ขนาดวัตถุจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ แล้วคนที่มีปัญหาสายตาลบเยอะๆ ภาพบิดเบือนบริเวณด้านข้างนี้ก็จะมีเยอะตามไปด้วย แก้ปัญหาจบปัญหาได้ด้วยเลนส์ aspheric lens หรือเลนส์ double aspheric นะครับ double aspheric แตกต่างจาก aspheric ยังไงนะครับ คือ double ครับ มันจะให้ภาพที่มัน โอ้ แม่เจ้ากว้างขวางนะครับลานสายตาคือลานสายตาเลยนะครับ เหลือบซ้ายเหลือบขวาได้เลย ไม่มีปัญหาต่อการมองนะครับ คุณภาพเลนส์พวกนี้ ก็จะมาพร้อมกับราคาที่มันมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ไม่มากมายครับ 3-4 พัน 5-6 พันนะครับ ตามค่าสายตา เงินเพียงไม่กี่พัน เอามาแลกความสบายตาความนุ่มนวลตาดีกว่านะครับ ยิ่งคนที่มีเลนส์ค่าสายตาบวกเยอะๆนะครับ คนที่มีปัญหาสายตาบวกเยอะๆ ผมไม่แนะนำให้ใช้เลนส์ spheric ธรรมดา หรือ 1.56 ธรรมดานะครับ เนื่องจากว่าภาพมันจะมากระจุกตรงกลางนะครับ เหลือบซ้ายเหลือบขวาเนี่ยไม่ค่อยได้เลย ปรึกษาหาเลนส์ aspheric หรือเลนส์ double aspheric กับศูนย์แว่นตาหรือร้านแว่นตาใกล้บ้านที่ได้มาตรฐาน แล้วท่านจะพบกับวิสัยทัศน์การมองเห็นที่เปลี่ยนโลกทั้งใบได้ เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ